ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก่งคอย ที่ตั้งนะคะ อยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอแก่งคอย ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ โดยห้องสมุดกศน.อำเภอแก่งคอยนะคะ ก็จะเปิดให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชนที่เข้ามาค้นหาความรู้และความบันเทิงได้ค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
จำนวนบุคลากรกศน.อำเภอแก่งคอย มีจำนวนทั้งหมด 21 คนค่ะ ผู้บริหาร 1 คน นางสาวศรีไพผิวโสม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแก่งคอยค่ะ
Keeping me waiting.
ข้าราชการครู 1 คน นายพรศักดิ์พรหมลาค่ะ ครูอาสาจำนวน 3 คน 1. นางกองแก้วศรีสวัสดิ์ 2. นางวลัยกรกุลรัตน์ 3. นางบุษบาภาพรค่ะ ครูกศน.ตำบลนะคะ จะมีทั้งหมด 14 ตำบล คือ 1. กศน.ตำบลแก่งคอย ครูประจำตำบลคือ นางสาวนารีรัตน์มะยม มีที่ตั้งคือ อาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ตำบลแก่งคอย ตรงข้ามกับโรงเรียนไพฑูรย์ค่ะ 2. กศน.ตำบลทับกวาง ครูประจำตำบลคือ นางสมคิดสกุลรัตน์ กศน.ตำบลทับกวาง เลขที่ 204 หมู่ 9 ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี อยู่ในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวางค่ะ 3. กศน.ตำบลตาลเดี่ยว ครูประจำตำบลคือ นางสาวสิริพรจันทร กศน.ตำบลตาลเดี่ยว อยู่ในวัดตาลเดี่ยว หมู่ 2 ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 4. กศน.ตำบลท่าตูม ครูประจำตำบลคือ นางสาวประภามณี จีรกิจ กศน.ตำบลท่าตูม อยู่อำเภออบต.เก่า หมู่ 3 ตำบลท่าตูม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 5. กศน.ตำบลชะอม ครูประจำตำบลคือ นางสาวสุดารัตน์ศรีพรหม กศน.ตำบลชะอม อยู่ในวัดบำรุงธรรม หมู่ 10 ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 6. กศน.ตำบลชำผักแพว ครูที่รักษาการแทนคือ นางบุษบาภาพร อยู่ในอบต.ชำผักแพว หมู่ 5 ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 7. กศน.ตำบลท่าค้อ ครูประจำตำบลคือ นางสาวเจริญสุขชอบธรรม กศน.ตำบลท่าค้อ อยู่ติดวัดท่าค้อใต้ หมู่ 9 ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 8. กศน.ตำบลสองคอน ครูประจำตำบลคือ นางสาวศิริลักษณ์มะยม กศน.ตำบลสองคอน อยู่ในวัดสองคอนกลาง หมู่ 4 ตำบลสองคอน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby. Been so long.
9. กศน.ตำบลท่ามะปาง ครูประจำตำบลคือ นางสาวธนินัทศรีโสพล กศน.ตำบลท่ามะปาง อยู่ในวัดท่ามะปางหมู่ 1 ตำบลท่ามะปาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ
Trust me, trust me.
10 กศน.ตำบลบ้านธาตุ ครูประจำตำบลคือ นางสาววิไลพรเงาศรี กศน.ตำบลบ้านธาตุ อยู่ในโรงเรียนวัดบ้านธาตุ หมู่ 1 ตำบลบ้านธาตุ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 11 กศน.ตำบลบ้านป่า ครูประจำตำบลคือ นางสาวอรสาสุขต้น กศน.ตำบลบ้านป่า อยู่ในศูนย์เด็กเล็ก หมู่ 7 ตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 12 กศน.ตำบลห้วยแห้ง นางสาวจิราวรรณพิมล กศน.ตำบลห้วยแห้ง อยู่ในวัดเขาลาดวนาราม หมู่ 4 ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 13 กศน.ตำบลหินซ้อน ครูประจำตำบลคือ นางสาวณัฐพัฒน์ อินทรุณ กศน.ตำบลหินซ้อน อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านผัง หมู่ 8 ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 14 กศน.ตำบลเตาปูน ครูประจำตำบลคือ นางภัทรชยา ชัยมงคล อยู่ในวัดเตาปูน หมู่ 6 ตำบลเตาปูน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์1คนคือ นางสาวสุภาพร เจริญศรีธงชัย เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล1คนคือ ว่าที่ร้อยตรีหญิง อุทัยวรรณ ขันธมาศ เจ้าหน้าที่จ้างเหมาบริการ1คนคือ นางสาวอังคณา สมพงษ์ไพโรจน์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัล กศน.อำเภอดีเด่น อันดับ1ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัดสระบุรี และลำดับกลุ่มเจ้าพระยาป่าสักอันดับ2ระดับสถาบัน กศน.ภาคกลางค่ะ ได้รับรางวัล กศน.ตำบลดีเด่นอันดับ1ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัดสระบุรี และระดับกลุ่มศูนย์เจ้าพระยาป่าสักอันดับ3ระดับสถาบัน กศน.ภาคกลางค่ะ กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.ตำบลตาลเดี่ยว ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัดสระบุรีค่ะ ได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัดสระบุรีค่ะ ได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมอันดับสอง ระดับสถาบันกศน.ภาคกลางค่ะ กศน.อำเภอแก่งคอย ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสื่อวิดีทัศน์นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อนำมาตรการการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ สื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตคนไทย 4.0 Dog Thailand Media Award 2021.